ครับชื่อว่าน้อง
น้องหลิงค่ะ
น้องหลิงเป็นคนจังหวัดไหนหน้าตาแบบเนี้ย
สมุทรปราการค่ะ
อ๋อนะฮะอำเภออะไรฮะลงเหนือ
สำโรง
สำโรงเลยครับนะฮะอายุเท่าไหร่แล้วสาวน้อย
ยี่สิบ
ยี่สิบปีฉะนั้นต้องเรียนมหาลัยดูหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้เรียนละ
ไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียนแล้วเนาะวันนี้ไม่ได้เจาะอะไรเยอะฮะเจาะแค่แฟดตรงนี้เป็นผีเสื้อนะฮะตัวนี้ตัวสุดท้ายของร้าน Jack Dawson เลยนะครับเออซึ่งเธอบอกว่าสวยถูกใจเอาแบบเจ็บหรือไม่เจ็บนะ
เอาแบบไม่เจ็บ
สวยแบบนี้มีแฟนหรือยัง
ยังค่ะ
โอเค
เอาแบบไม่มีเลือดเจาะ
เอาแบบเอาแบบไม่มีเลือด
เจาะไม่มีเลือดอ่ะ
เอาได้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 แล้วแล้วแฟนอยากได้ไหม
ได้
อยากได้เอานะฮะหนุ่มๆทักเข้ามานะฮะพร้อมหรือยังครับ
พร้อม
ลุยครับกับน้องหลิงครับแค่นี้เองเสร็จแล้วหลิงนะฮะครับนะฮะ ถูกใจไหมสาวน้อย ใจมองกล้องครับมองกล้องครับนะฮะโอเคยิ้มหวานหวานบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ